สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นี่สิพาลูกพาหลานพายายนี่ไปตลาดนัดเมืองเวนทูราค่ะ ตลาดนัดตอนเช้าวันเสาร์ค่ะ ขายผักผลไม้ ตอนนี้กำลังสิออกเดินทางกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ไรอันค่ะสวัสดีใหม่สิครับลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า นี่ไรอันค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะเคล่า
เวลา สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวยๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ยายสวัสดีค่ะเซดี้ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันคะ Where we going today?
I going shopping.
ช้อปปิ้ง
Shopping, right? Yes.
Look at the new one.
We gonna go shopping today, yes?
Yeah.
Okay. And what you got in your hand, honey?
I got my puppy.
Oh, you got your puppy. So cute.
And I got my puppy too.
Oh, yes. And Sadie got puppy too, right?
<laughs>
โอเค เอายายบอกพี่น้องเขาแน่สิไป
อืม
อันหาเบิ่งหยังมื้อนี่อันเบิ่งบักแตง
อืม สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันตลาด
ตลาดขายผักสดฝรั่ง
เออตลาดขายผักสด มะผลไม้สดอืม
ว่าสิพาไปหาอันบักอันนั้นล่ะ อันบักแตงจริงล่ะเนาะ
อืมแตงจริงบักแตงไทย
บักแตงจริงคือจังอันเมืองไทยเฮาล่ะ
พาไปเบิ่งตลาดของเขาหั่นล่ะว่ามันคือบ้านเฮาบ่อืม
<laughs> จ้า โอเคจังใดกะติดตามกันต่อไปค่ะ
อืม เออ
I'm shopping, Mommy.
ค่ะกำลังจะไปช้อปปิ้งค่ะ อันนี้ก็คือถนนหนทางแหละค่ะ อันนี้โลโก้เขาห้องถนนทั่วไปค่ะบ่แม่นไฮเวย์บ่แม่นฟรีเวย์ค่ะ มีเสาไฟฟ้าคือกันกับบ้านเฮาล่ะค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเด้อค่ะหม้องเฮาสิไปตลาดนะคะ อยู่ด้านหลังพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง
เอาย่าน
Sadie pushed me.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Be careful, Ryan.
Sadie pushed me. I'm stuck.
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้เพิ่นขายอิหยังแด่ค่ะ ปกติแล้วเพิ่นก็สิขายพวกผักผลไม้นั่นล่ะค่ะ พี่น้อง จ้าจั่งใดก็ไปเบิ่งกันค่ะ
เด้อมาชมตลาดนำกันเด้อพี่น้อง
ตลาดนี้เพิ่น
The entrance is actually if you go up the street, it's up there.
I'm sorry?
The entrance, you go up the street.
Oh, we cannot
Sadie just pet the
อย่า
cross here.
dog.
ไปใกล้อย่าไปใกล้
Okay. Honey, come here.
Why? Sadie just pet the dog. She's like,
อืม
Okay, we're gonna go that way, honey, to the entrance.
เดี๋ยวมัน
เพิ่นบอกว่าบ่ให้เข้าทางนี้ค่ะ อันนี้มันทางออกค่ะว่า ซั่น
This is the entrance.
This is exit, honey.
Yeah, look.
เพิ่นบอกให้ไปเข้าทางเข้าค่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิดค่ะ ก็เลยต้องได้เข้าได้ออกเป็นทางค่ะพี่น้อง <laughs> เทื่อก่อนมาก็มาลักไก่ค่ะ เข้าเลยค่ะ Yeah เข้านี่แหละ
Exit.
But these are exits. The entrance is around the corner from the front.
Oh, okay, this is still exit. Okay, we can't see the sign, sorry.
โอ้เบิ่งแถวด้วยล่ะพี่น้อง คนเข้าแถว ต่อคิว ไปรถยายไปเข้าแถวถ่าเลยเดี๋ยวสิอยู่นี่แหละ โอ้ มาเทื่อก่อนบ่ได้เข้าค่ะพี่น้องมาเทื่อนี้ได้เข้าแถว <laughs> ตอนนี้ค่ะช่วงนี้บ่ว่าไปไสค่ะ ก็ ต้องได้เข้าแถวค่ะแม่นแท้ช่วงเช้าๆ คนหลายต้องได้เข้าแถวค่ะ <laughs> จั่งว่าบ่อยากไปตลาดปานใดล่ะค่ะช่วงนี้ คร้านไปยืนเข้าแถวต้องไปสายๆคนมันหนีเบิดแล้วค่ะ ค่อยจั่ง บ่ต้องได้ไปเข้าแถวโดน <laughs> Sorry. Thank you. <laughs> อ้าวยืนเข้าแถวอยู่นี่ พู้นเบิ่งบ้านคนอยู่เทิงภูเขาเด้อล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือเป็น downtown เมืองเวนทูราที่เราอยู่เด้อค่ะ จ้า แถวเริ่มเลื่อนแล้วค่ะพี่น้องเริ่มเลื่อนแล้วค่ะ <laughs> ปกติก็ ถ้าเห็นแถวยาวนี่ ก็บ่อยากท่าแล้วล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้อยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็เลย พากันมาเข้าแถว <laughs> ท่า
มาซื่อๆมันบ่ได้นั่นเนาะมาซื่อๆมันบ่ได้กัด
จ้า ละอันครับระวังนะครับลูก เอ้าไปเตะมันทำไมคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องถึง <laughs> เข้ามาแล้วค่ะ ของบ่หลายเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ ส่วนหลายเพิ่นก็ เป็นผักที่เพิ่นปลูกกันเองนะคะพวกฝรั่งหรือว่าลางคนเขาเพิ่นก็ไปรับมา
เนี่ยได้บักแตง
เออนี่ไงนี่ไงบักแตงนะ อันนี้เขาก็จะมีแถวให้เข้าอะค่ะ Enter here มีแถวให้เข้านี่ล่ะค่ะ แตงโมค่ะ นี่ไงค่ะ บักแตงจริงที่ว่านะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ที่ซื้อไปมื้อนั่นนะคะ ลูกกลมๆ คือบักแตงจริงบ้านเฮาล่ะค่ะ หรือว่าแตงไทยบ้านเฮาล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ
ลูกมันก็ไปยืนกินอยู่เจ้า
หวานดีขนาดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซื้อไปจัก2หน่วย3หน่วยมื้อนี้เอาไปฝากป้ากวางนำเด้อเด้อ เออ
ถุง
หยิบเอาโลดยาย
ถุงบ่มี
ถุงผุ่นแขวนอยู่เทิงผุ่นถุง อยู่ข้างหลังนั่น แต่ว่าร้านเก่าเราก็มีเดะแม่อยู่ข้างหลังหั้น ร้านข้างหลังหั้นล่ะค่ะที่ได้มาเทื่อก่อนน่ะค่ะ แต่ว่าร้านนี้เพิ่นก็มีขายอยู่ เอาหน่วยเดียวก่อนก็ได้ตัวยาย เพราะแต่บ่รู้ว่าร้านนั้นเพิ่นสิยังบ่ เอาหน่วยหนึ่งก่อนก็ได้ เออ โอ้ เบิ่งหัวหอมใหญ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ปาดโธ่หอมแดงใหญ่หอมแดงใหญ่
ตักตัก
ใหญ่อีหลีเบิ่งมือค่ะ อันนั้นก็ต้นกระเทียมใหญ่ค่ะพี่น้องกินแซ่บคือกันเด้อค่ะ มีฮอดบักฟักอิหยังนั่นน่ะ เอา
บางอันบวบกรอบ
มา อิหยังอยู่นี่ <laughs> บักบวบเหลือง
นี่นี่ถือมัน
บักซุกินี่เหลือง
เอาออกมาเดี๋ยวมันบวม
ยาย
อะไร
You said 340? Oh, 240 ให้เรา2.40ดอล หา3ดอลไปเลยเดี๋ยวเพิ่นสิทอนให้ หน่วยนี้2เหรียญ40เซนต์ค่ะพี่น้อง Thank you. Well, let's go, Ryan. Keep going, honey. ไปเบิ่งร้านอื่น อันนี้บักเลนก็หลายหลายเด้อค่ะ <laughs> บักเลน cherry tomato. Come on Kayla. เพิ่นก็มีขายดอกมงดอกไม้อิหยังล่ะค่ะ
What do I want? What am I gonna want on the plane?
เดี๋ยวเบิ่งบ่มีดอกยายไปทางพุ่น Come on.
I'll probably.
Come on, honey. เดี๋ยวเราสิพาไปชมมันตลาดคนม้งอะค่ะ พี่น้องที่เรามักมาซื้อผัก ไทยเราอะค่ะ
That's not how that works.
Kayla, come on, honey.
That's like 100% not how that works. If you're not carrying enough.
ลางเทื่อเพิ่นก็มีอ้อยมาขายเด้อค่ะ อ้อยคือบ้านเรา อันนี้ร้านขายองุ่นค่ะ บักพีชองุ่นค่ะ พี่น้อง
These also very sweet inside and out.
หลายค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตลาดคนม้งที่เราว่าน่ะค่ะ พี่น้อง ผักเพิ่นก็ มีบักถั่ว บักถั่ว บัก เลนน่ะค่ะ ทั่วไป อันนี้บักถั่วเมือกก็มีค่ะ
ซื้อเมื่อไหร่กินบ้านเบิด
ตัวดินมาเทื่อก่อนก็ซื้อไปสองพาวค่ะ ยังกินบ่เบิดค่ะ บักเขือยาวบักบวบเหลี่ยมบ้านเราก็มีเด้อค่ะ พี่น้อง อันนั้นบักมะระโอ้มีบักมะระขี้นกน้อยพร้อม เอามะระอีกบ่ยาย
บ่ยังอยู่
อันนี้บักเขือยาวบักเขือม่วงฝรั่งค่ะ เออเอาบักถั่วมาตำจักสองกำ Come here, Ryan. Come on, guys. Keep walking, honey. Keep walking. Yes. <laughs> How much again, please? 7เหรียญยาย
อืม
บักทั่ว2กรัม7ดอลลาร์ค่ะพี่น้อง
ไปแม่ง
<laughs> เออ
อืม
อ้าว ของอยู่นี่แพงนะคะ เบิ่งขิงเบิ่งขิงสดขิงเพิ่นปลูกเอา ค่ะ thank you ไรอันครับ บักทั่วบักอีหยังแด่ผักอีตู้ก็มีแล้วค่ะพี่น้อง Come on, guys.
That's true. That's good.
เคล่ะ come on, honey. ไปเบิ่งเอาบักแตงหน่วยนั่นน่ะยาย โอ้เห็ดอยู่นี่ก็มีขายเด้อค่ะพี่น้อง จักพันธุ์อีหยังแด่บุเนี่ย โอ้ อันนี้ <laughs> เบิ่งเห็ดอันนี้เด้อล่ะค่ะ เห็ดเพิ่นก็ปลูกเอาหั่นล่ะค่ะ ก็มีหลายพันธุ์ มื้อนั้นเคยซื้อไปแกงกินอยู่ค่ะพี่น้อง
Three of those.
เออ เออเบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ แปลกค่ะพี่น้องบ่เคยเห็นเลยค่ะ เห็ดอีหยังน้อนี่ Hi, this is mushroom.
Lion's mane mushroom.
Oh, how you cook that?
Just slice it and saute it in butter and salt and pepper.
Okay.
It's supposed to be super brain food.
Oh, wow.
So they claim.
Okay, that's good to know. เบิ่งเพิ่นก็มีตัวอย่างมีอั่น <laughs> คำอธิบายให้เบิ่งนำค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ อันนั้นก็อะโวคาโดหลายๆค่ะ นี่ล่ะค่ะร้านเก่า แม่
Right in the line here.
Sorry, sorry, ma'am. She
9.60.
นี่แหละค่ะ อันร้านที่เคยมาซื้อนะคะ And how much again, ma'am?
$9.60.
เอาให้เรา10ดอล
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะ เคล่าสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ อัน
ไปตลาดมา
ไปที่ว่าพาไปซื้อบักแตงอันนี่แหละค่ะบักแตงจริงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวยายเราสิพาให้เบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าก็เฮาก็มีบักพีชบักม่วงบ้านเฮานี่แหละค่ะ ทุเรียนเนี่ยค่ะสั่งมาจากเพิ่นส่งมาจากเมืองไทยล่ะค่ะแล้วก็ไปรับเอามาหรือว่าเพิ่นไปรับมาเพิ่นก็มาขายให้นะคะ เดี๋ยวยายกับหลานก็สิ กินให้เบิ่งแต่ว่าสิผ่าบักแตงให้เบิ่งก่อนนะคะเอายายเอาบักแตงมาผ่าให้เพิ่นเบิ่งก่อนข้างในมันเป็นจั่งใดคือบ้านเราบ่อันคลิปที่แล้วที่ว่าเฮามากินกันนะคะ
อืม
มันก็หวานหวานดีค่ะพี่น้อง
มันสิกิน มันสิกินบักไม้ซุเบิ่ง <laughs> ไปตลาดมาได้บักไม้ได้บักถั่ว
ค่ะ
ผักเฮามันหลายแล้วก็เลยบ่ซื้อ
ค่ะ มื้อนี้เราเอาผลไม้ค่ะอะโวคาโดก็มีเด้อค่ะเนี่ยอะโวคาโดหลังบ้านค่ะ
อะโวคาโดหลังบ้านพุ่นหน่วยบักเยอะเลยพุ่น
ค่ะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
จ้า เกือบทอหัวเคลาเลยค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะข้างในมันน่ะค่ะพี่น้อง
อืม
มันก็สิคล้ายๆพวกแคนตาลูปพวกฮันนี่ดูพวกแตง
หวานดีดี
ไทยแตงฝรั่งล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาตินี่หวาน แล้วเนื้อมันก็สินุ่มค่ะ มันบ่แข็งคือพวกแคนตาลูปค่ะ แคนตาลูปเนื้อในมันสิแข็ง
มันนุ่มคือแบบ แตงบ้านเฮา เอาแค่ละ
ปาดให้เคลาชิ้นหนึ่ง เออ ไหนชิมสิ
อืม
โอเคลากินถั่ว
โอ้ยแค่ละกินถั่ว
โอ้โห
ปากไปกินอะไรเลยอ่ะกินไหมนี่หวาน
ปากไปกินอะไรเป็นข้าวเลยอะ
อืมอืมอืม
อ่ะชิมซิหวานไหม
หวาน อืม
เอออ่ะเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็กลืนค่ะ
หวานเจี๊ยบเลย อืม
อืม
อืม อืมแค่กินถั่ว
กำลังมันในการกินถั่วค่ะ
อืม อืม
โอ้โห ถั่วยังไม่ได้ล้างเลย
อืม อืม
เออ อร่อยเหรอคะถั่วเคล่า
อืม หวาน หวาน
อืม เก็บในไว้กาปีหน้า <laughs>
เดี๋ยวสิมาปลูกบ้านเฮา <laughs> อันนั้นมาปลูกบ้านเฮา หวานดีดี ล่ะ อืม แรกกินทุเรียนใช่ไหม ของชอบที่ร้านนั่นนี่ ดูสิภูใหญ่ๆอืม อืมอืม เอาถือเอา จะเป็นงี้นี่ อืม เอาอ้ำอืม
จับแน่นๆค่ะเดี๋ยวมันร่วงค่ะเออ
อืมเชล่าชอบอืม
อร่อยไหมคะ อือหือ
เชล่าชอบกินทุเรียนอืมอร่อยเลยอ่ะ วางถั่วเลยทีนี้อืม เชล่าชอบกินทุกอย่าง อืม
อืม
เอา อืม
ยังมันในถั่วอยู่
<laughs>
อืม เคลามักกินผักค่ะ
หวานดิ
เคลามักกินผัก สองคนอ้ายน้องและอันเซดีเข้าห้องแล้วค่ะ เล่นเกมแล้วค่ะ
บ่ค่อยมากกินดอกค่ะ กินบางอย่าง สิตำบักทั่วละมื้อนี่
มีปูดองพร้อม
ตำบักทั่วใส่ปูดอง ลวกปลาหมึกไว้ กินไว้ไงนี่เฮาจะละใครจะอ่ะ เชี่ย
เชียร์
อ่ะ
ยังบ่ลืมบักถั่ว เซดี้ขามากินผลไม้กับยายค่ะ
เอาอันนี้ เอาอันนี้เอาอันใหญ่มาให้ยาย
Yummy.
ปากเขียวมาละ
อืม
ไปกินแต่ candy ปากดำปื้อๆเลย
I know
อ่ะ โอ้โห
I know จะได้กินจะได้กินพีชไหมนี่
ไม่
ไม่กิน กินแต่ candy กิน candy อย่างเดียวใช่ไหม
บ้านฮกฮกเด้อค่ะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อค่ะ <laughs> เฮือนเด็กน้อยค่ะ เก็บเมี้ยนบ่ทัน
ทุเรียน ทุเรียนนี่ เท่านี้นี่ เป็น2,000เป็นเงินไทย2,000เลยนี่
อันนี้ทุเรียนสองกล่องเอามาร่วมใส่จานเดียวกันไว้ค่ะพี่น้อง
สองกล่อง ตก
กล่อง
2,000 ตกกล่องละพัน
กล่องละ อันนี้กล่องมันอยู่ข้างอันนี้ยาย
ตกกล่องละพัน
กล่องละ 35 37เหรียญค่ะ น้องเจ้าก็ได้อยู่สามกล่องร้อย น้องเจ้าก็ลดบ่ได้ <laughs> ก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่
อ
คนขายนำล่ะค่ะ
ืม
ว่าสิกินกำไรหน่อยกำไรหลายปานใด โอ้โห เคล่าอร่อยมาก
อืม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 
อือหือ enjoy มากเลยค่ะ โอ้โห
อืม อืม
ดูอะไรติดขอบปาก
อืม
ไปตลาดมาบางนึงนี่แล่นล้ม
อืม
หัวเข่าเถิก ห้องหาแต่Band-Aid Band-Aid พลาสเตอร์ เป็นอะไรคะ
เคี่ยวถั่วไม่ละเอียด
เป็นอะไรคะ
ฮะ น้ำถั่วบ่แหลก
หืมโอ้ มันติดคอเหรอคะ What's the matter honey? Are you okay?
เอาน้ำมากิน
กินน้ำ ไปกินน้ำ เดี๋ยวให้ยายเอาน้ำมาให้กินค่ะ เออ หวานไหมคะ เคล่าชอบกินทุเรียน อือ yummy ฮะ อืม ตอนเป็นเด็กน้อยนะก็เอาดักแด้ขัวดักแด้เพิ่นกินเพิ่นก็มัก โอ้ย
โอ้ว่างแห้งแท้ อ่ะกินน้ำ
กินอยู่ผู้เดียว ฝรั่งน้อยตัวนี้กินเบิดทุกอย่าง
ให้ดีบ่กิน
<laughs> ผู้เอื้อยผู้อ้ายนี่บ่กินค่ะ
ไอ้อ่างบ่กิน
เลือกกินค่ะ แต่ผู้น้องนี่กินเบิด ผักผลไม้อันใดพากินอันใดกินเบิด หน้าไปถึกอิหยัง ไปโดนอะไรกัดหน้าเป็นตุ่ม โอ้ย
นอนดุดนอนหมุน
โอ้โห กินน้ำ <laughs> จะหมดขวดเลยเหรอลูก
อืม อืม
หวานบ่ทุเรียน ขอจักพูนำเด้อ
หวานดีอยู่
ตากล้องก็อยากค่ะ
หวานดีอยู่
<laughs> อย่าหาเงินซื้อกล้อง
อืม
ซื้อกล้องอยู่ค่ะ ตอนนี้ใช้โทรศัพท์เจ้าของถ่าย <laughs> เดี๋ยวสิไปหาซื้อกล้องมาถ่ายคือเพิ่น ค่อยจั่งสิเห็นชัดเนาะค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ ทนเบิ่งจั่งซี้ไปก่อน เพราะว่าเราก็
โอ้
กินหมดขวดเลยเหรอคะ
<laughs>
เดี๋ยวกินเสร็จก็ได้เวลาไปนอนกลางวันแล้ว
อุ้ย จะกินถั่วเหรอ ดูดูดูยายเช็ดก่อน
ยังไม่ได้ล้างเลยลูก
อืม อืม เดี๋ยววันนี้ยายจะตำถั่ว
ทุเรียนนี่ก็กรอบหวานดีอยู่ค่ะพี่น้อง
อืมนี่
เนื้อก็ ข้างในเนี่ยค่ะ
ในบ่ค่อยมีในรีบบ่คือบักถั่วบ้านเรา ในบ่ตุง
ก็พอได้กินอยู่ค่ะ รู้สึกว่าปีนี้นี่ สั่งทุเรียนซื้อทุเรียนสดนี่กิน ว่ามัน
เกือบทุกอาทิตย์
<laughs> เบิดสิเป็นคือสิฮอดพันแล้วล่ะ 1,000 เหรียญนะคะ เพราะว่าสั่งแต่ละเทื่อสามกล่องร้อย สามกล่องร้อย สั่งมากินนี่ว่ามัน 10 เทื่อละ
เกือบทุกอาทิตย์ หมกเงาะ
อยากค่ะ
หมกเงาะ
ก็เลยบ่ต้องคิดถึงราคาค่ะ
กินอย่างเดียว
<laughs>
บ่ได้เมื่อ
บ่
บ่ได้เมื่อเมืองไทยบ่ได้กิน
ได้กลับเมืองไทยบ่ได้กินเพิ่นมาขายอยู่นี่ก็
แพงก็ได้ซื้อกิน
ค่ะ
มันอยาก
ของมักของ แซ่บของ โนให้ยายปอกให้กินค่ะ ยายปอกแตะปอกมะม่วงค่ะ
แตงมั้ยนี่ กินแตงไหมไม่กินกินมะม่วง
กินมะม่วงค่ะ เคล่าก็บอกยายสิคะ กินมะม่วงค่ะยาย
กินมะม่วงก่อน
ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็
อืม ฝากไว้เท่านี้ก่อน
ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะก่อนค่ะ แบตมันสิเบิดพอดีล่ะค่ะ จั่งใดก็ค่อยจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็
ติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ
ชม
ให้กำลังใจมาแหน่ <laughs> กด Subscribe ให้นำแหน่ <laughs> หรือว่าจะแนะนำติชมจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ
บอกแนะนำแด่ มีแต่อยากเฮ็ด <laughs> เฮ็ดบ่เป็นกะตากะตึง
เฮ็ดบ่เป็น ค่ะอาเคล่าขาสวัสดีค่ะ เคล่าขาจะเอาอีกเอาทุเรียนอีก
แต่ว่าก็ แต่ว่าการอ้ายพี่น้องก็เขามาเบิ่งรู้สึกว่าหลายอยู่ดีใจอยู่ <laughs> ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ด คลิปแรกมีคนเบิ่งคนสองคนนึงก็เฮ็ดเล่นๆไปแล้วก็ดี คนก็เขามาเบิ่งเรื่อยๆอันนี้ก็รู้สึกว่าอ้ายพี่น้องก็มาส่งมาเบิ่งหลายอยู่ดีใจอยู่ <laughs> มีผู้มาเบิ่งอยู่
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมพวกเราน่ะค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆทุกคน
จั่งใดก็ จ้า
กำลังแรงใจ
ติดตามกันคลิปหน้า
ดีใจ
ว่าเราสิ
ไม่เอาแล้วเหรอ
พาเฮ็ดพาเบิ่งพากินอิหยังต่อไป
โอ้จะกินตัวเดียวนี่แหละ
จ้าจั่งใดก็ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนเด้
พ่อแม่พี่น้องค่ะที่เข้ามาเบิ่งน่ะค่ะ
อ ที่เขามาเบิ่งยายกับหลาน
ค่ะยายกับหลานนี่ล่ะค่ะ
อืม
ตากล้องนี่ก็
อืม
ถ่ายแต่นี่ล่ะค่ะซะก่อน <laughs> ยังบ่พร้อมโชว์โตค่ะ
อืม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
<laughs> ยังสวยบ่พอค่ะ
ที่มา
ยังเศร้าอยู่ <laughs> จ้าจั่งใดก็
เบิ่งยายกับหลาน
ฝากติดตามชมกันคลิปหน้าเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอลา
อืม
ส่ำนี้ล่ะค่ะไปก่อนค่ะจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคล่าค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเคล่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะโอ้ยมือบ่ว่างค่ะ
โอ้โห เออสวัสดีจ้า
อ่ะสวัสดีค่ะ
เอออย่าลืมผู้เฒ่าเด้อกับหลานเด้
อย่าลืมผู้เฒ่ากับหลานหน่อยเด้อ <laughs> จ้าเอาบ๊ายบายทั้งนั้นน่ะเอาบ๊ายบาย
อ เอาพูดสิ เอาบ๊ายบายโอ้โห อร่อยใหญ่เลย
กำลังมันในทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะเอาบ๊ายบาย
<laughs> เอามาจ้าสวยก่อนเอาสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า